สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวมดดำครับ
ค่ะ ยังพาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้วเด้อค่ะ หลังจากพักผ่อนพอแล้ว มาหาหน่อไม้ไปตื้มกันเถอะค่ะ พอดีเขาได้ไปหั่น มันยังบ่พอหนึ่งคักเนาะ อยู่หลัง
เห็นเถอะ นี่เนาะ
เอายิงไปพุ่น
แม่น
เห็ดก่อคือเก่าค่ะ เพราะว่า
สอง
อีกก่อข้างนั้น
ถึง ถูกแล้ว มาก่อน ครับ เจอก่อน เจอก่อน
พี่น้อง หาหน่อก่อนนะคะ กอแรก
ครับ
มีแนวเนี่ยก็ของสิตัดง่าย ร้อนสิได้เข้าดี ไปปอกเลยบ่ได้พอเท่าใดค่ะ ก็เสริมกันเลย บอกแม่ว่า เดี๋ยวเฮามาเลาะนำโคกบ้านเฮานี่ก่อน นี่ค่ะ คือมอบ้านเฮา ใกล้ๆ บ้านนี่ค่ะ พี่น้อง
จอบเข้าไปครับ หน่องาม หน่อแดงอ่อนๆ ตกแล้วระวัง
งาม
เคลียร์มาหาเจ้าของ นี่ถูกแล้ว
เข้ามาปุ๊บ
นี่หนึ่ง
หน่องามค่ะ
ครับ
อ่อนเสียดาย อันนั้นก็เอาเด้อนะคะ ตัดลงไปไว้ก่อนซื่อๆ มา ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ นี่ ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่น้องดูค่ะ มาพ้อเห็ดก้นโคก เห็ดพันธุ์แซ่บอีกค่ะ โอ้
เธอบ้านน้ำเป็ดบอกไปเถอะ
พี่น้อง มันแม่นอยู่บ้านนะ อันนั้นออกแล้วบ่เธอ ถืกฝนน่ะ มึงดูค่ะ กำลังงาม มันได้ส่ำนี้หมด
เอาไปรอบมึงบ่
เป็นสาวพุ้นน่ะพี่น้อง เป็นสาวเลยพุ้น พันธุ์แซ่บที่สุดเด้อค่ะ เห็ดก้นโคกพันธุ์นี่น่ะ แซ่บสุดๆ สอง นี่ โอ้ย นี่มาโชคดีแท้นี่แหละ สะเสริญว่าอยู่ว่างั้นเนาะ เข้ามา เห็ดกอออกเนาะเธอเนาะ
แม่น
เห็ดน้ำหมากออกค่ะ นี่ โอ้ย คันแม่นบ่เฒ่าเด้อนี่เด้อ โอ้ย มึงดูพี่น้อง หนึ่ง สอง
นี่
สาม สี่ ดอกนี้ได้อยู่นี่ นี่ พุ่น พุ่น เห็นปะ โอ้ย เห็ดออกพี่น้อง โอ้ย เฒ่าหมดเนาะ
งามเลย สองดอก โอ้ ดอกงามเลย
มันแก่หมด มึงดูพุ่นน่ะ
ดอกงามอยู่
พุ่นน่ะ โอ้ย เห็ดก้นโคกอหย่างมาออกอยู่ในนี่ ดูพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย รอเบิ่งอีกก่อน
นี่พี่น้อง
ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปพาไปเก็บเห็ดน้ำหมากอยู่ในหั้นเติมอีกเนาะเธอเนาะ
แม่น
ดู แซ่บไปดิเนี่ยค่ะ เห็ดก้นโคก เห็ดน้ำหมากค่ะ พุ่นน่ะค่ะ เต็มเลย เก็บเห็ดไปพร้อมค่ะ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะ ออกใหม่ๆ พี่น้อง นี่ นี่ ไปเก็บเห็ดอีหลีตัวน่ะ เบิ่งเลาะเบิ่งดูค่ะ
หน่อไม้ต่อครับ
หน่อไม้ต่อค่ะ ก็เห็ดก็เอาเห็ดเนาะ บ่คาดคิดว่าสิได้เก็บเห็ด ทำไมถึงหนึ่งก็สิ เมื่อกี้พวนเพิ่นมาปั๊มเอาหมดพี่น้องมึงดู โอ้
คน
พี่น้องเบิ่งเพิ่นมาปั๊มบักโคบักขี้พวนค่ะ
ได้กินเทื่อเดียวครับ
แล้วว่าปีหน้าบ่ต้องให้ผู้ใดกินเลย
ไปครับ นี่สองหน่อ
กอนี่งามเด้อ แหนงสุดที่ใดแล้วบุเนี่ยเนาะ ที่เขามาเอานี่เนาะ ปงละปงอีก
นี่
งามแบบนี้เลยค่ะ
นี่ เก็บมัน นี่หน่อไม้นะ
โอ้ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่จ้ะ
บ่เห็น
เอาเนี่ย
มีดย้อนปะ
อยู่ หาก่อนเลยไปได้ปะ
มันต่ำ นอนต่ำข้อยก็บ่ค่อยเห็นเด้ เพราะว่าเอาเบิ่งแต่สูงเนี่ย
ครับ ไป
มึนมึนมึน
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ครับ
หาได้ค่ะ
นี่ครับ ก็เลี้ยมไปครับ
เลี้ยมไปเลี้ยมมาเครื่องกระสอบไปกะ ไปใส่เสลี่ยกันที่เขาได้ไปกะ เต็มกระสอบหนึ่งพอดี อยู่ใกล้นาเขานี่ล่ะค่ะ น้ำเลาะน้ำหนทาง โคกบ้านสาวเสริมก็ยังมีหมดอยู่เด้ เห็นปะ ได้เก็บเห็ด ได้เก็บหยังอยู่เนาะเธอเนาะ สาวเสริมงึดล่ะ เพิ่นลอยออกแสดงว่าหม่องที่เขาเคยไปเอาต้นออกนี่เนี่ยเธอ
ออกไปเคลียร์เนาะ
ไปจอบเบิ่งปะ
ไปอยู่
เห็ดก้นครกค่ะ เห็ดก้นครกนี่เพิ่นสินึ่งนี่สิคือเห็ดอีหยังดีล่ะ มีความหวานแล้วก็กรอบนะคะ ชุ่มฉ่ำดี แซ่บอยู่ หม่องน้ำไม่เจี๊ยบหั่นอีก
น้ำไม่ ไปฟ้าเบิ่ง
น้ำไม่เจี๊ยบหั่น เราเรื่องเห็ดในดำหาไว้เด้ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เห็ดกินได้พี่น้อง
นี่ก็เห็ดกินได้เด้อเนี่ยค่ะ เห็ดจมูกหมูค่ะ นะพี่น้อง ตาฮัก ตาฮักตาค่ะ นุ่มๆ นี่คล้ายๆ เห็ดหูหนูค่ะ ก็จะจืดนะคะ แต่ว่าก็ยำดึบๆๆๆ ดี มา นี่แกงอันนี้เขาเป็นให้เก็บได้หลายๆ ก็กินเลย ก็เอาไปตำเจียว ที่เพิ่นเอามาขายเขาเนี่ยเห็นปะ ยังแกงเก่ามันบ่ค่อยมีเลย มานอนหน่อยๆ กันนะค่ะ สิไปต้ม
ครับ เห็นปะ ตัวหนึ่ง สองครับ ได้ปะ ตัวละ อีกหน่อยนึง ถึงหัวเลย สามหน่อไป นี่มา ครับ เขย่าพี่น้อง ตัวไป ครับ นี่ งาม
หน่อใหญ่หน่องาม
นี่พี่น้อง สองหน่อเลย ไล่จับพอวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ นี่พี่น้อง
เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมีดกันพี่น้อง
นี่สองดอกเลย
สองดอก เห็ดปวกค่ะ ยังออกได้เก็บอยู่เนาะ ปวกตาบพี่น้อง เบิ่งเด้อ มันได้ออกอยู่บ่ มันมีสองดอกนี่ <laughs> มันจะออกค่ะ เห็ดปวกตาบหน่อย หาเธอไว้กับตาเนี่ยเธอ
นี่ สอง
ตอนนั้นมีหางแตนอยู่นี่เนาะท่านเนาะ นี่นอน
ครับ นี่ เลี้ยง ตกละ ครับ โอเคพี่น้อง พอได้กินเยอะ เลี้ยงหมดแล้วครับ
เก็บเห็ดแล้วก็ได้นี่ไปนำค่ะ โอ้ย น้ำขุดหนา
เลียนน้ำรถครับ
รถไหล รถไหลเข้าป่า ลืมเข้าเกียร์นั่นไว้ ลืมเข้าเกียร์ค้างไว้เนาะ หาไปหามาก็ได้เมือตื้มกันพี่น้อง
สองถุงสามถุงยังดีที่ครับ
เพราะว่าเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งบัดนี้ เฮาก็บ่ได้วนมาหาหน่อไม้ดูคือตอนเพิ่นออกเรื่อยๆเนาะ อันนี้ เป็นอาทิตย์ค่อยไปหาเทื่อหนึ่ง เพราะว่า อันนี้หยังก่อน หมายถึงว่าป่าหนึ่งป่าหนึ่งเด้อค่ะ ให้เพิ่นโป่งก่อน
เขาป่าไหนนะมึงนี่นะ ป่าไหนนะ
ป่าในเฮายังบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ มันป่าเลิกค่ะ ป่าเลิกหลาย สาวเฉิมก็บ่ได้ไปกับนายหัวดำก็ได้
ทำทำไม
ลองดูค่ะ เมือปอกกะบ่ได้หลายกะ เสียดายถ่านกะ มา ไปนายหัวดำไปหาอีกตัว ไปค่ะ
เอาไว้ พอได้กินครับ พี่เต็มสุด ตกบ่เหรอ ตกแล้ว ตกแล้ว หวยบ่แม่น
ไป
ใช่ครับ ก็พอได้ครับ
สามหน่อค่ะ
นี่เอาหนึ่ง
ค่ะ เห็ดบ้านสาวเฉิ่มออกแล้วเด้อค่ะ บ่แม่นอำเภอสังคมมันจะออกแล้วบ่ น่ะ เห็นบ่ มันยังบ่สุดความเลยค่ะ เห็ดดินค่ะ ว่าสิว่าอันเห็ดดินดงนี้เพิ่นออกดี ว่ามาเก็บตลอดอยู่ เห็ดดินนี่เพิ่นจะอ่อนแอเนี่ย สามดอก โอ้ย โอ้ย ไปล้างตื้มกันตัวค่ะ
โอ้ งามครับ สีส้มดี
แดงงามดี
หนึ่ง
โอ้ย มือ
ฝีมืออยู่
ฝีมือเนาะ
สาม ถึง ได้หาก็หาเมือนะครับ เพราะเขาได้เข้าป่าแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยไปพอได้นึ่งครับ
ขอแตะวันดูนะคะ ขอแตะวันดูก็ได้ เขามาหลดในป่าค่ะ มีของอยู่ของกิน ให้น้อยๆก็ได้กิน เหลือกินเขาก็ขายค่ะ หน่อไม้นี่คืออะไร ขอให้ได้หลายได้อยู่นี่เนาะเนาะ
แม่น
แต่ละมื้อ
นี่ครับ เก็บออกไปครับ
นี่หาหน่อน่ะเอาบ่ได้ นี่ค่ะ
ใช่ครับ
สีงามงาม สีงามกระโดด สีเพิ่นนะ งามนี่เนาะ นี่พี่น้อง เกลี้ยงลุยๆดีดี
ไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เลี้ยงเหลี่ยมครับ เลี้ยงเหลี่ยม
สีกับอันนี่กัน สีหน่อไม้ก่อนี่กับอันต้นเพิ่นคือกัน เพิ่นบ่รู้ว่าเป็นหน่อ
ครับ ไป มีสองหน่อครับกว่านี้ ไปครับ
ออกไปละ ไป เพิ่มสองหน่อค่ะ เบิ่งผลงานเขาเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง ผลงาน
หน่อไม้ก็ได้เมือตื่มกันเกิ่งสอบค่ะ โชคดีตัวนี้ได้เก็บเห็ด
มองแล้วน้ำอยู่
บ่คาดคิดว่าเห็ดจะไปออกอยู่หั่นเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ไปยามใดก็บ่เห็นเด้ มันจะเห็นรอบนี้ล่ะ อันนี้คันเพิ่นมีเชื้ออยู่หั่นล่ะบัดนี้ เพิ่นสิเกิดตลอด นี่หน่อไม้ก็ได้เกิ่งสอบ แล้วก็ได้เห็ดเมือสิไปเลาะตื่มเบิ่งอยู่ค่ะ สิไปเลาะตื่มเบิ่งเห็ดอยู่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มแล้วกันในหูดำนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาไปเลาะหาหน่อไม้แล้วก็ได้เกิ่งกระสอบแล้วก็เลยว่า มันพอกระเทินก็เลยมาหาเลาะอีกนะค่ะ นำโคกใกล้บ้านสาวเฉิ่มนี่เนาะค่ะ อยู่แถวนาเฮานี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ